เดี๋ยวมันบ่คือได้เนี่ยสิมันต้องไปอยู่ออกมาตะพุ่นไปอยู่กับมาไม่ไปโอ้ยมันบ่คือจังซ้อมไว้มันบ่ได้ซ้อมแบบนี้เอาอยู่
อหย่าง อันใดอีก
เอาอยู่รถบัสออกมา แจ็คกี้ เอาอยู่
เรียนยุติมือนี่ คนคือหลายแท้
เบรก เออนี่แหละเอาซ้อมแบบนี้ล่ะ
ได้
ได้อยู่
อีผีคุบหนามึงแต่ว่ากระไดอยู่ในนบอดเนาะ
ได้
ได้อยู่
ได้คือเก่าละแต่ว่า
ตรง
เป็นหยัง
มุเจ้าสิภาพกันไปใส่เกาะ
ไปใส่กระเลียงของฉัน
อันนี้บ่แม่นรถบัสเด้อนี่
เป็นหยัง
ไม่หยัง
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ มาคืน
ให้ไปนะไอ้ายบอก
เออสองคนน่ะล่ะมา
ไอ้ายนั่งนา
เดี๋ยวไปหยังรถกูรถกูจะเปล่า
แล้วแต่ไผสินั่งหน้าไผสินั่งหลังหรือสินั่งตักกันก็ได้
นั่งตักกันเลยบอก
เออ เออ
ไอ้
สินั่งก็นั่งใส่กับมันเด็ก ปานนั้นคือเวลาจำกัดสินั่งใส่ก็นั่งใส่เนอะเอา
เอา
แจก
ไม่ใช่ซีเสีย
แจก
เลยเป็นคนขับบัตร
เออ
อีซีไปใส่
พูดเอิ้นมาเดี๋ยวนี้
กูจะไปน้ำกันแหมมือนี้มือแรกตีไปนอนน้ำกันนะสิ
ซี
โอ้ยอีสันดาน
ซีคอยเจเจ้าไปน้ำคอย
อีซี
แลนลงห่านแล้ว
เอามือนี้เขาเป็นหัวหน้าให้เกียรติเขา
มาแม่
เอา
มาแม่
มันมือบอยสิได้ใจเป็นหัวหน้าคือว่าให้เกียรติจัน
โอ้ยเศร้า
เอา
เจซี
อีซี
แลนลี่แล้วไหม
โอ้
ไอยอดไอยอดไอยอด
ย
ไอยอดสามแยก
ผู้ใดไอยอดเดี๋ยวนี้
เจซีนก่อน
เอาเราซื้อยอดดิ
เฮ้ยอยู่บ้านเขาเอิ้นบักยอดเบิดบ้าน
ปลาขึ้น
นักเลงจะได้นั่น
ปลาขึ้นเมื่อใดแต่พิมพ์เขาในกลุ่มไล่ว่า standby standby บอยสิได้ใช้ standby หรือยังแอนอลี standby หรือยัง โอ้ยอีกล้วยเอ้ยโอ้ยมันมาแล้ว
โอ้ย
หัวหน้าหวัดดีค่ะ
เรียนยุติมือนี่
เล่นอยู่
ฝนสิตกก่อนเด้
เออ
อาตเมมันสิตกมากกูไม่ได้ย่านดอก
สาวนักศึกษามาแต่ใสครับไปน้ำกันบอ
มาตะมอสารคามค่ะ
โอ้มมสบอกคือมราชภัฏ
โดย เอาเออ
เป็นยังคือเป็นต่ำรถเพิ่นแห้งแค่คือรถ
ขึ้นรถ
คืนรถเดี๋ยวนี้เบิ้งผู้โดยสารกอดกันทาแล้ว
อัดสามอะไรเนี่ยตำรวจสิจับ
จับมันจับรถคอยเป็นเมียตำรวจ
รถบัสรถบัสมันใส่ได้หลายอยู่
ขึ้น
เออเอาเกิด
พงไปน้ำบอ
จะไปต้นเนาะ
ไปบอ
ไปบ่ได้ดอก
ไป
ไปอยุใส่รถเต็มใส่
รถเต็ม
บ่เสริมบ่เสริมบ่เสริมใส่บ่
ด้วยนี่
เสริมมาได้เสริมมาได้
เสริมรถ เอาไปหยังมาเนี่ยอ้วยมาหยังบ่เนี่ย
หอดบ่เนาะ
เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ
เดี๋ยวอย่าฟาบนะ คืออย่างงี้นะ
ยังไง
ครับ
บอกกันเป็นกันนะ
เฮ้
เดี๋ยวนะคะ พี่น้องคะ
ยายซี เจ้าสิเฮ็ดจังซี่บ่ได้เด้
เป็นอย่าง
หัวหน้าได้นั่น
มันบ่ได้ที่สุดสีชมพูข่อยมันสิเปื้อน
บอส
เอา
ขอยมีเรื่องปรึกษาเจ้า
ไม่หยัง
วันที่11อันแม่เจ้าภาพอยู่บุญของไฟหน้าเสียเพิ่นมื้อนี้เพิ่นนั่นเอาแนวมากินไม่เฮา
เอ้า
เอา
อัน
เงินแม่พูดละพูดละเพิ่นควักเยอะบ่เนี่ยว่าพูด
ซ้อ
อยู่ไสค่ะ
ละ
แม่
11นะคะวันที่11บุญบังไฟอำเภอนาเชือกขอบคุณแม่เจ้าภาพค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับสำหรับแม่เจ้าภาพ
ขอบคุณนะคะ เอา ขอบคุณบักไฟจากกันอำเภอนาเสียค่ะแม่หยังบอสข่อยฝากแน่
มึงสิจุดมือนี้บ่กูถามกันน่ะ ใส่ จะภาพหน้าเสียอยู่ใส่
ถามหาเห็นหยัง
มือครับอะไรมาตายยังมือนี้
บุญบังไฟวันที่11นี่หน้าเสือกพี่น้องไปเบิงเด้อ
วันที่11ที่ฮอดมืออื่นมือเฮือนี่ปุณภัยนะปุณไฟอำเภอนาเสียกได้พี่น้องเด้อ
เอา
พบกับ
ขอบคุณพี่น้องบ้านโคกศรีหนองปิงมหาสารคามเด้อ
ขอบคุณทุก
ขอบคุณงานลอยกระทงนะคะงานลอยกระทงขอบคุณเจ้าภาพบ้านโคกศรีบ้านหนองปิงนา
ขอบคุณ
มันสูงกว่าเขา
มีบาทอีหลีนะคะ
อีตรง
ขาเราบาทที่ดีดิ
ควางเป็นอบตติมันคือโฆษณาดีแท้
อากูดีใจเนาะมีงานเข่าเนาะกูอยู่เดือนเพ็ญ3 เดือนกับบ่มีงานจะเสีย
โอ้ยเนี่ย นั่นล่ะจะว่าบ่ถือไร
อุ้ยคนหัวดีเนาะ
เอาป้าคนหัวดีแถตรงจะไปนั่งมองหัน
ฮะ
จะไปนั่งมองหันเจซี่
นั่งมองหันและตีบอดมันบ่ได้ยากจ้าเป็นได้ล่ะ
ซี่ ซี่มานั่งนี่
เอาตาเมียโคตรเมียมกูได้สิมาจ้างต่อ
อีจันดาน
แม่นหยัง
อีเป็ด
ไม่หยัง
โอ้ยอีเมียบักพ้องไข่กับมันไก่เอ้ย
ขายอยู่ไหน
ขายอยู่ว่าปี
เขาเศร้าขายแล้วเขาไปหามิมแล้ว
เอามาพ่อมันคือหู
เอาไป
เวลาเขาจำกัดมากกูจะพาเข่าไป
ไป
ไว้เขาเจ้าไหนมาแบกเอารถ
มาแบกเอาแม่
แบกเอาของไผของมัน
เออ
แบกไผ่ห้องไผ่
เจ้าน่ะมาแบกเอารถ
เอาอีมาคืน
เอาไม่หยังบัด
จักปลาเขาเล่นนี้ยังหีเต้าหีเล่นบ่รู้จักยัง
เออ
ให้กูถามแน่
กูบ่ได้ว่าอย่างละมูเด้อ กูนั่งเบิ่งมึงเล่นตลกขึ้นไปแต่อยากหัวแต่กูว่าจังสี่แหม
เดี๋ยว แอนมานี่
ฮะ
เอาตัวเดียว นั่งน้ำกัน
เอาตัวนี้ไม่หยัง
ไปนั่งละแหม่
มานั่งอีก
เอาตัวเดียวนางน้ำกันแบบ
กูเป็นหัวหน้าขัดตายกูถือว่าจุงดอกไม่ได้งานคนหัวซื้อน่ะ
เอากูกับสิบวชจูก็กันนั่นแหละเอา
อุ้ย
เจ้า
พระครู่ พระครู่
กูสิบวชก่อนเลย
ฉลองพระยศเรียนไหนเจ้าค่ะ
ถ้าไปสิตายว่าตายถ้าไปสิยั่งบ่ยั่งเดี๋ยวนี้
มันคือผู้พับบอสแท้
เอาตัวเดียวตัวเดียวสินางแบบไหนเนี่ยสิ
นั่งตักกัน
ฮะ
ประหยัด โอ้ย กูสิบอกวิธีนั่งนั่งจังสี่นี่นี่นี่
นั่งกันเลย
นี่นั่ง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 จังสี่
โอ้ย
นั่งเป็นบ่นั่งเป็นบ่เนี่ยนั่งจะเสียนั่งจะเสียนั่งจะเสีย
โอ้
เบิดเลยบาทนี่ โอ้ย
นางจังเสียเข้าใจบ่
มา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 สอมานั่งมานั่ง
เขากะสิบ่นั่งแต่ขี้เดียดปานนั้นหรอก
โอ้ยกะเฮ็ดบาปโพด
เดี๋ยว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 อันไม่ยซีนั่งมันสกปรกเอามือปัดออกก่อนแน่สอ เอามือปัด
ไอ้ซ้อมือปัดออก
คอยนั่งอีหลีติ
ออกก่อนแน่ เดี๋ยวอย่าเป่าเอามือปัดออกก่อน
นี่นั่งรถเปียงแล้วนี่
หนึ่งมันเห็นเดือดก็แล้วก็นั่นในเปียง
เดือกเลยแม่
เอาพี่น้องขอเสียงคนติดเตยได้แล้ว เห็นบ่
เอายานโต นั่งข้างๆแล้ว
เดี๋ยวเมียตะกี้หาหลุมให้
ไม่หยัง
มารู้แม่นะคือนี่แม่จากบ้านดอนกอยเขาไปหาโกสุมมันมีหลุมหนึ่งนี่แม่ มึงเห็นหลุมหนึ่งปะ
โอ้หลุมทางเข้าบ้าน
เออหลุมก้อนทางโค้งแม่มึงเห็นหลุมก้อนทางโค้งบ่
หลุมทางเข้าบ้าน เอาสมมติรถตกหลุมรถตกหลุม
นี่
มันมาจากไซหลอนมาจากบอระบือนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ มันเป็นหลุมยังไง
มันเป็นหลุมจังสิ
โอ้ย
ไป
มา
พูดได้สิอยู่นี่
เอาขอบคุณแอนบอยก็แล้ว
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะค
กันค่
ับ
ะขอบคุณนะคะ
ะ
เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอ
แบบนี้ก็ได้จริง
ได้อยู่
เดี๋ยว
อย่าง
โอ้ย
บอก
หนูดันไว้อยู่ดอก
อยู่ว่าเถอะ
บอกอีหัวลานลานนั่นมาโจมมารถบาสซะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ตรงของเจ้าเด้นี่
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่
บ
ให้กูถามแน่บอยสิได้ใช่จ้างค่าตัวมึงจักบาท
ะ
ไม่หยัง
เบื้องเบื้อง
กูถามแน่
กู มือนี้กูล้ำพี่
เบื้อง เบื้อง
เดี๋ยว
ฮะ
มานี่ครับต้องมานี่
เป็นอย่าง
งานโยกเลยมั้นี่
เบื้องไปนั่งตักต้องไป
อีบ้ามึงกูเฒ่าแล้ว กูเฒ่า
กูจะพามา
มา
เบื้อง เบื้อง
ฮะ
นั่ง
กูเฒ่าแล้ว มึงกูสิบาป
เกินมากันนะ
เบื้องมันบ้าบาปดอก
มาสิจ้า
มันสิเป็นตาหักคือครูบางนึงนี่พ่อ
ขึ้น
ถ้าแขวกูร้อนแล้วมึง กล้วยมึงอยู่เฮียมึงยังโตอีเบิร์
จับไปดีจับไปดี
เอาวะ
อีเบิร์
อีหามึงค่อยทางกู
เบื้องนั่งก็เร็วนั่งก็เร็ว
ค่อยมันทางกู
นั่งมันเดือกนั่งก็ดีพี่น้องสิทาเต้ยนี่
นางเร็วๆมันเดือก หัวมึงได้ยินหัวหน้าบอกกระชาบอกกระชาบอ
นั่งกอดเดียวกัน
อี
สี
เออรู้แล้วกับกูคือเก่านั่นล่ะ
ไปก่อนเด้อ
เอาเดี๋ยวอย่าฝ่าไปตรง
รถ
ของเจ้าไหม
อีหัวหลกมาเอา
มาแต่แม่ลูกอีเล็กนี่ละวัน มาแบกเอารถซอยกู
เอา
เด็กน้อยเด้นั่นไหม
มึงขายอย่างกูขายมึงให้กูถามมึงเนี่ยมึงขายอย่างก่อขาย น้ำพริกหมูกรอบไปอย่างก่อ ของผู้ใด
พริกกากหมู
ของไอเจมส์บอนด์
เกมบอล
น้ำพริกกากหมู
น้ำพริกกากหมูของพระเอกเกมบอลมีรสชาติยังไง
เข้มหยาบแข็งครับ
โอเคค่ะ
เอาไปไปไปมันเดือดแล้วสิไป
เข้มหยาบแข็งของพระเอกเกมบอลเด้อ
ไม่ได้ขายดอกเกมบอลเลย
มาอยู่เอารถ
เอายังบ่ทันแล้วอยู่เดียวนี่
เออ
เอาส่วนๆเป็นแห้งใจแน่พี่น้องครับมอบความสุขให้พี่น้องทางด้านเสียงหัวเราะสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ครับให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ